จะเอาของท่านนายกนะครับมามอบให้ก่อนแล้วก็ส่วนเรื่องเงินเนี่ยใช้ที่จะใช้เงิน
มีมาจากกรุงเทพที่เขาเอาเงินกับของมาให้
เขาไม่อะค่ะ
เอาเอาอีกหลัง
ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
มากที่ไหนแล้วเรายังบอกเลยมันระเบิดเออเรายังบอกไม่แล้วมันก็ติดสายไฟเก่าแล้วนะ ทำใหม่ ทำใหม่
ต้องเปลี่ยนไปแม่
ดูท่านรองท่านรองมายืนดูตั้งแต่เมื่อคืนยังนั่งยังคุยกันอยู่เลย
สามห้าสามเก้า
แล้วก็สามเก้าเล็กน้อย
ห้าสามเจ็ดสามเก้า
เครื่องนุ่งห่ม
ครับ อ๋ออย่าลืมนะเครื่องนุ่งห่มสามห้า
บาทเดี๋ยวก็เดี๋ยวพาไป ช่วยอยู่ครับ
กระตุกต่อ
ครับผม
นะคะมันสามถุงกันได้
เกินไม่เกินไม่เกิน
ถือว่าเป็นของ
เจ็ดสามเก้ามา อันนี้
ได้ท่านรองกัน
เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวจ่ายอีกนี้ก็บอกว่าความมอบมามอบให้วันนี้นะครับอ้าวจะลองมอบเงินเลย
สามห้าก่อนนะสามห้า
อ้าวสามห้าทางนู้น ถือถือซองไว้ที่หน้าอกด้วยสามเจ็ด
สามเจ็ด
อ่าสามเจ็ด ไม่ซ่อมแล้วซ่อมไม่ได้
ดูแลญาติญาติกันก่อนเนาะ
ครับแบ่งไว้แล้วนะ แบ่งไว้แล้วแล้วก็แบ่งส่วนไว้แล้วล่ะนะ
ค่ะสำหรับบ้านที่ได้รับ ประสบภัยเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้นะคะท่านนายกชัยก็ได้มอบสิ่งของช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือน้ำข้าวสารแล้วก็สิ่งของอุปโภคจำเป็นแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเงินส่วนตัวนะคะมอบให้กับบ้านทั้งสองหลังที่ไหม้ทั้งหลังเนี่ยหลังละ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็หลังอีกหลังหนึ่งที่ไหม้บางส่วนเนี่ยมอบให้อีก สามพัน บาทนะคะส่วนในเรื่องของทางเทศบาลเองเนี่ยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการจัดประชุมเพื่อ พิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือตามระเบียบราชการค่ะ
ไม่ใช่เท่าไหร่พี่หน่อยเราประเมินที่ตอนที่พี่หน่อยไอ้หนูมึงลงได้เพราะมึงความ
ไม่รู้มันคือเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่
หลักมันก็อย่างนั้น เพราะว่าไม่มีคนอยู่อ่ะ
ตรงนี้พอดี
พี่คือแล้วพี่พี่นอนที่นี่เหรอ
นอนผมนอนแล้วดีพวกไฟฟ้ามันเรียกลงไปลงไปพักเดียวก็นี่ระเบิดเลย เร็วมาก
สามห้าครับสามเก้าครับ